โดนนะครับโดน ครับวันนี้นะครับ เสียดายมากนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย คลิปนะครับ ตีลงไปตรงช่องนะครับ ก็เปิดน้ำให้ไหลลงคลองนะครับ กระสูบไซส์ประมาณสักเกือบโลนะครับ สวยมาก ใช้เหยื่อปลาตะเพียนนะครับโดนเข้าไปตรงมุมแก้ม มุมปากเลยนะครับเต็มๆเสียดายมากไม่ได้ถ่ายคลิป โอเคครับอย่างน้อยก็กัดนะครับ กระสูบกับ เหยื่อปลั๊กปลาตะเพียน สุดยอดมากครับ ช่วงนี้น้ำไหลลงไปในนานิดๆนะครับ มีลูกปลาตัวเล็กๆลงมาตามน้ำนะครับ แล้วก็กุ้งด้วย เดี๋ยว ลองตีดู เพราะว่าเมื่อกี้ลูกชะโดนะครับ ลูกชะโดมันมารอกัดกินอยู่ ลองดูว่ามีกระสูบบ้างไหม ลูกจะโดน ลูกชะโดแวน ครับชะโดครอกนั้น โตเร็วมากนะครับ ชุดนี้ รอดนี่ถือว่า เต็มบ่อเลยนะครับ หันมา ฝั่งนี้นะ กับลูกชะโดนะครับ กัดเหยื่อปลากาย ให้สวยแล้วครับเริ่มใหญ่แล้ว เดี๋ยวจะปล่อยนะครับ อยู่นิ่งๆไอ้หนู วัดเสียวไม่ใช่คิม โอเคนะครับเดี๋ยวปล่อย เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย โอเคครับสุดยอดมากครับ ติดรังพรุง อ๋อ ที่หนีบกล้องหักไปแล้ว โอเคครับแค่นี้มาลองดูจุดนี้นะครับ น้ำไหลลงบ่อดิน เดี๋ยวใช้ที่บัง ร่มให้มุมกล้องหน่อย โอเคน่าจะได้ บังร่มให้หน่อย มันร้อนเกินไป โอเคนะครับได้ ลองดูเผื่อ มีกระสูบขึ้นมานะครับ น้ำไหล จากในนานะครับตามลงไปตามท่อนะ แต่ก็ไม่เห็น ว่ามีกระสูบกัดลูกปลานะครับเดี๋ยวลองดู เผื่อมีตัวแอบๆอยู่บ้าง ลองดูนะครับเป็นช่อง เงียบนะครับ โอ้โห โดนนะครับโดน หนึ่งตัวนะครับกระสูบ ไอ้สวยนะครับ สวยนะพี่น้อง โอเคนะครับกระสูบไซส์สวยมากนะครับใช้ประมาณสัก เกือบเกือบกิโลนะครับ สวยมาก ก็สำหรับหมายนี้นะครับเป็นบ่อดินแล้วก็มีท่อน้ำนะครับ มีท่อน้ำไหลลงมา จากในทุ่งนานะครับ ก็กระสูบไซส์สวยมากไซส์คงจะ กิโลนึงน่าจะได้นะครับ ไซส์สวยมาก ใช้เหยื่อปลากายนะครับตี เดี๋ยวจะลง ตีซ้ำดูนะครับว่าจะมีตัวอีกบ้างไหมนะครับ โอเคกับกระสูบไซส์สวย โอเคครับถ่ายรูปครับ เหยื่อปลากาย กับกระสูบไซส์งามนะครับ โอเคสุดยอดมากครับเดี๋ยวลองต่อ เดี๋ยวมาลองดูกันอีกรอบนะครับ บังดูไปกล้องก่อน ลองดูอีกรอบเผื่อยังมีตัวนะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาแล้วก็เพื่อน FC ที่ติดตามและให้กำลังใจ น้าบังกันมาตลอดนะครับสำหรับวันนี้น้าบังมาตี ปลากระสูบนะครับที่หมายบ่อดินก็โอเคนะครับ จุดนี้ก็ได้ไป1ตัวนะครับ แล้วก็จุด ที่อีกบ่อหนึ่งครับก็ได้มาอีก1ตัว ก็ไซส์ประมาณสัก เกือบเกือบโลนะครับแต่ละตัว เกือบเกือบโล สวยมากนะครับอ้วน มาวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่เฮล สำหรับปลาชะโดนะครับเมื่อกี้ ไซส์เล็กๆนะครับได้มาแล้วก็ปล่อยไป แล้วก็ปลาช่อนตัวเล็กๆอีกตัวหนึ่งครับ ก็ปล่อยไปแล้วเช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อากาศดีมากนะครับครึ้มๆแล้วก็มีแดด บางๆนะครับ แดดไม่แรง ก็พอมาตีปุ๊บ ลมนิ่งๆนะครับ ก็ปลากระสูบที่ ในร่องน้ำนะครับ ที่น้ำไหลลงบ่อดินนะครับ ก็โอเคเอามากัด ตีไปไม้สองไม้ก็โดนเลยสำหรับตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็ ไม่ได้ตั้งกล้องนะครับไม่ได้ถ่ายคลิป ก็เสียดายมากครับตีทีแล้วก็ได้ ก็ถือว่าโอเคนะครับผ่านสุดยอดมากวันนี้ ครับก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามน้ำบังกันมาตลอดก็ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับในคราวต่อไป โอเคครับแล้วก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.